สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุดมศักดิ์นุชน้อย คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจทั่วไป รหัสนักศึกษา หนึ่งสองห้าสี่ศูนย์หนึ่งห้าสอง ครับ Accusoft Stock Manager นะครับ เป็นโปรแกรมด้านหาข้อมูลที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยในการซื้อขายสินค้า และทำให้การจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยเป็นไปอย่างแม่นยำครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้นะครับคือทำให้การบริหารจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ มีรายงานบอกจำนวนสินค้าภายในคลัง มีระบบแจ้งเตือน สามารถแก้ไขข้อมูลสินค้าได้อยู่ตลอดเวลา รองรับระบบลิ้นชักเงินนะครับ และยังสามารถแสดงผลการวิเคราะห์ที่ประกอบการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจได้ครับ เช่น รายงานกำไรขาดทุน กราฟแสดงสินค้าขายดี กราฟแสดงรายได้ภายในหนึ่งวัน ภายในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โปรแกรม Accusoft Stock Manager เนี่ยนะครับ เหมาะกับธุรกิจประเภทซื้อมาขายไป ที่ต้องมีการเก็บสินค้าไว้ภายในร้าน ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ จะช่วยให้การจัดการสินค้าเป็นไปอย่างแม่นยำนะครับ เพราะมีระบบการแจ้งเตือนเมื่อสินค้าใกล้หมด ทำให้สินค้าจะมีอยู่ภายในร้านตลอดเวลานะครับ